โคตรชิวอ่ะแก๊ง
เดี๋ยวมึงอยู่บ้านอยู่บ้านไหนไปไหนวะเจ็บไปไหน
เด็กเหี้ย
เฮ้ยเอาไล่ปืนนี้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 ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนไล่ปืนไล่ปืนเอาปืนนี้ปืนนี้นั่นน่ะ
มันน่าจะเล่น
มันไปอยู่หนามบินมันไปหนามบิน
โถผมเออ
ใครโดนบัมอยู่ปะ
หลังโรงพยาบาลเลยทรายใช่
ไม่นะ
เข้าไปทำไมอ่ะ
แม่ผมมาดูมันตั้งแต่แรกแล้ว
จะหลุดไหมรถจะพังไหมรถจะพังไหม
มาแล้ว
ไม่ได้มาโดนปล่อยมันไปเลยแล้วมาโดนปล่อยมันไปเลย
เร็วเลยทราย
โดนบัมอยู่
แฟง
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยหายไปคนเดียวไหวยี่สิบเก้าคนเดี๋ยวสู้มันเอา
ไปช่วยตอนเป็นหอม
หน้าหัว
ดาวเทียมแล้วอยู่ดาวเทียม
อยู่หน้าคุกแล้วนะ
ถ้าถ้ามันบวกหน้าคุกมันเกี่ยวเราหน้าคุกมันอุ้มไม่ได้ไหมพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไปที่อื่นกูเจอพวกมันแล้วกูเจอพวกมันแล้วไม่ไม่ไม่หน้าคุกไม่เข้ามาหน้าคุกมามาข้างบนข้างบนไอไอกังหันกังหันกังหัน
พวกเรามาครบยังไง
กำลังมากำลังมากำลัง
โอ้โห
ขาดกูขาดกูกำลังถึงแล้ว
กว่านะพี่ตอนนี้พร้อมกว่านะ
มามากังหันกังหันกังหันอยู่บนกังหันแล้ว
ผมอยู่ตีนเขากังหันกำลังกลับขึ้นไป
มันเลิกมันเลิกไล่แล้วมั้งน่ะ
พี่ยังอยู่ตุ่มเลย
เออมารีบมารีบมารีบมามาเจอกันกังหันไม่ต้องไปช่วยแฟงกลับมารวมกันมารวมกันตรงกังหันเนี่ยรถกบสีน้ำเงินเนี่ย
มันตามผมนะแต่ผมใกล้ถึงมาจอดกลางหันเลย
มันจอด
เฮ้ยเนี่ยพวกมันเนี่ย
มันลงเอาไฟแฟงแล้ว
เนี่ยพวกมันเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยใครไม่ถึงรีบมารีบมาจะบวกแล้วนะจะบวกแล้วนะ
โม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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง
เจอพวกมันแล้วเจอพวกมันแล้วมาชนอยู่บนกังหันเลยยิงไอ้แฟงดิยิงช่วยแฟงดิยิงช่วยแฟงดิ
ตัวซ้ำมัน
มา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 เล่นมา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 เล่นตรงไอ้แฟงมาเล่นตรงไอ้แฟงนี่มามามาเดินจอดลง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 ไปเอามันจับตัวหลุดไล่ยิงไล่ยิงปืนไล่ยิง
มาลงมาลงมาลง
มันจะซ้ำเม็ดมันจะซ้ำเม็ด
กันดีกันดีกันดี
กันกันอย่าขึ้นไปเยอะอย่าขึ้นไปเยอะ
จะขึ้นเนินใช่มันลงบนเนินมันลงบนเนิน
ตกปืนมันตกมึงเอาไปดิแบงค์
มาเล่นตรงข้างหน้านะมาหน่อยนะมาหน่อยมาข้างหน้าหน่อยมามา
ดันดันไปหน่อย
มาข้างล่างลงมาข้างล่างเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนเล่นแล้วมาข้างล่างมาข้างล่าง
ขึ้นแล้ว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 
ไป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 เล่นชุบเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนด้วยชุบ
เพื่อนด้วยนะเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วยนะ
เพื่อนด้วยนะเล่นขวาเพื่อนอยู่ขวาเยอะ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 เล่นขวามาเล่นขวาเพื่อนอยู่ขวาเยอะเพื่อนอยู่ขวาเยอะมาเล่นขวามาเล่นขวาชุบเพื่อน
เพื่อนด้วยนะ
ชุบเพื่อนหน่อยเบสเบสชุบเพื่อนหน่อยเบสไอห่านตาย
ใครวะมาดี
มันยังไม่ตายพี่
นะเบสชุบพี่หานแล้วนะ
เออ
พี่หานชุบแล้วนะ
ปืนมาปืนมาเนี่ย
ไล่ไล่ไล่อยู่คาบุกิ
นี่สุป้าม
เฮ้ยเพื่อนจะหมดแล้วนะเพื่อนจะหมดเพื่อนจะหมด
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
ต้องชุบ
ไปไหนพี่เป็ด
เกินแล้ว
นี่กูอยู่นี่วนกูอยู่นะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะสุปาแล้วพี่ได้สุปา
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนอีกบอกเพื่อนชุบหน่อยเราจะโดนกลืนแล้ว เพื่อนตายเยอะเพื่อนโดนปิดรัวๆเลยตีเพื่อนโดนปิดรัวๆเลย
กลางวงกลางวงชุบเป็ดชุบเป็ด
กูก็ยังโดนยิง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะแพ้
ตีเยอะจัดตีตายเยอะจัดเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยจุกจุกเพื่อนตายเยอะ
ใช่ไง
ชุบเบมาหน่อยชุบเบมาหน่อยเบมาไงพาตายแฟงแฟงชุบเพื่อนแฟงแฟงชุบเพื่อน
โคตรชิวอ่ะโคตรชิวอ่ะแกงเกี้ยว
เดี๋ยวมึงอยู่บ้านอยู่บ้านไหนไปไหนวะเตะไปไหน
เด็กเหี้ย
พี่ตี
เฮ้ยเอาไล่ปืนนี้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 ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนไล่ปืนไล่ปืนเอาปืนนี้ปืนนี้นั่นน่ะ
ชุบฟรีเนี่ยเออตรงนี้สามตัวชุบฟรี
มันกำลังหนีแล้วมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้วมึงข้ามนี้มันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้วมันวิ่งหมาเป็นหมาจุกตูดแล้ววิ่งหมาจุกตูดแล้วมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้วแดงเลยลุมแทงเลย
สามตัวมันอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ข้างบนวิ่งหนีไปข้างบนข้างบนเฮ้ยไปไล่ข้างบนดิไปไล่ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไปไล่ข้างบนหน่อยไปไล่ข้างบนหน่อย
มึงขึ้นมาก่อนมึงสองคน
ไปข้างบนข้างบนข้างบน
พี่ตี
ข้างบนหนีข้างบนหนีข้างบนหนี
ตัวข้างบนหน่อยแคสตัวนึงมีตัวแคสชุบไปก๊อตหน่อยดิใครได้มาชุบไปก๊อตหน่อยดิ
ผมเองผมเองพี่ตี
โหล
เฮ้ยไล่ค่ายิงหน่อยดิยิงหน่อยดิยิงหน่อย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 อีกตัวนึงกำลังหนีนะอีกตัวนึงกำลังหนีนะห่อห่อได้ห่อไปเลยเปิดอาคี
หกศพข้างล่างหกศพข้างล่างหกศพข้างล่างหกศพ
ก่อนเอารถก่อนเอารถก่อนทุกคน
ตลอยังไม่มาต้องเปิด
เดี๋ยวเพิ่ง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 รอตลอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูดูดูเสียงหวอไอเบส
มีตัวบนรถอยู่ป่ะพี่ออย
ดูเสียงหวอน้องดูที่เสียง
ห่อเลยนะ
แค่ห่อ
เลยห่อเลยห่อเลย
มีตัวขึ้นรถเลยนะโดน
ไปหน้าคุกเนี่ย
ไปไปไปดิไปเอาดิไปเอาดิตัววิ่งอ่ะไปเอาดิ
ข้างล่างหกศพเอาหน่อยพี่
กำลังไปเอากำลังไปเอาแป๊บนึงขึ้นมารถ
สองตัวต้องลงไปเล่นน่ะแต่กูก็ไม่มีใครมานั่ง
พี่ตีผมลงไปเล่นแล้วกันนะโอเคไหม
มีตัวนึงเนี่ยใต้รถเนี่ย
พี่ตีเล่นคุกเลย
เอาเดี๋ยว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 
ลงเล่นนะเอ้ยมันจะวิ่งถึงแล้วนะ
มันกินยากันนะ
ไปไปคนอื่นก่อนนะกูพาไปไปไปเบิกรถก่อนนะ
ไอพี่ตบใต้เทสลาตัวนึงใครว่างวะ
ก่อนแล้วนะพี่
เอาตัวหลังก่อนก็ได้ปึ๊ดมึงลงเล่นเลย มันกิน
กบเลยให้กบไปส่ง
ได้เดี๋ยวหมากบแล้ว
มาตำรวจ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 มา
สวย
เปิดอาคีได้
กบฟรีนะครับ
ไม่เป็นไร
ผมได้กบฟรีมาแล้วพี่พอดี
เพื่อนออกได้ออกนะอย่ารอ
หมดยังศพหมดยัง
ตลอยังไม่เข้ายังไม่เปิดนะ
เออรอตลอเข้าอ่ะ
นะดูศพนะว่าหมดหรือยัง
ต้องเช็คเช็คศพ
ไอเป็ดไอเป็ด
เพื่อน
ได้แล้วเพื่อน
ตลอไม่เข้า
ได้แล้วเพื่อนกบมึงอ่ะ
สวยเพื่อนสวยสวย
มีกบเอ้ยมีศพอยู่บนสุดศพ
อีกตัวนึงอยู่นี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
เอาเรื่องเซ็ตบ้านให้หน่อย
ใครใครไม่ได้อุ้มใครไม่ได้อุ้มไปไปไปไล่เก็บหน่อยนะไปไล่เก็บหน่อยนะ
นี่อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ขอขออีกรอบได้ไหม
ตรงคุกตรงคุกไอประตูเปิดปิดได้ตัวเปิดปิดได้นี่นี่ในนี้ในนี้เออมาดิซีวิก
อยู่ตรงไหนเต๋เต๋อยู่ไหน
ในนี้มีตัวนึง
หน้าคุกเลยครับลุงในในโรงรถหน้าคุก
อ๋อมึงมึงรอมึงรอมึง
เปิดได้ปะ
อ๋อมันวิ่งเข้าไปเลยเหรออ๋อสองตัวหน้าคุก
อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
หน้าคุก
มึงรอไปรับมันที่ที่หน้าหน้าโรงพยาบาลได้ป่ะมึงไปรับมันที่หน้าโรงพยาบาลให้หน่อย
เห็นผมไหม
ไหนวะ
มันไปไหนเหรอวะ
ฝั่งขวาพี่อ่ะฝั่งขวาพี่อ่ะ
มันไปไหนเหรอวะ
แก๊งอื่นอุ้มอยู่นะเว้ยเพื่อน
แก๊งอื่นอุ้มอยู่นะขอรายละเอียด
มันมีศพไหลเข่าด้วยนะพี่ดูดีๆนะ
ตรงนี้
คาตาเลยนะ
สุดพี่ตีห้องซ้ายสุดห้องซ้ายสุด
พี่เตอร์พี่เตอร์ดีๆ
เออนั่นแหละห้องซ้าย
ครับตาไปแล้ว
เอ้ย
พี่ออกไปแล้ว
เฮ้ยมึงมึงมึงไปไปดูไปดูเคสข้างบนเขาดิเผื่อตกหล่นไปดูดิไปดูดิไปดูเคสที่บนเขาดิเผื่อตกหล่น
พี่มันหวังดีมันหวังดีพี่
เฮ้ยตรงนี้เยอะแล้วมึงมึงไปไปไล่โรงพยาบาลด้วยไอ้เหี้ยเอาเล่นไม่กี่คนพอ
กูเจอคนไทยใจร้อนวินยับ
ไปเล่นไปเลยช่วยเพื่อนหน่อยป๊อป
ดูเองเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไปเล่นมันดิมันวิ่งหนีไปแล้วมันเบิกรถอ่ะ
ได้ไงนะพี่บ๊อบ
หมดนะดิเฮียจนหมดไง
อ่ะแล้วทำไมทำไมเพื่อนเรายังว่างอีกสามสี่คนเลยวะคนมันไม่พอ
ไปไล่ดิไปไล่ดิ
มันมีศพตกเข่าด้วยนะพี่
ไปดูดิไปดูดิ
ผมกำลังหาดูว่าอยู่พี่
เฮ้ยไม่ต้องแล้วมึงมึงไปเลยมึงไปเลยไปไปไป
คนว่างมีกบปะ
ตกเขาน่าน่าจะเอามาหมดแล้วพี่ตกเขาฝั่งขวา
ให้เดี๋ยวให้ดูอยู่ดูอยู่
มีแล้ว
ใครมันโกยศพบนถนนไปวะหมอ
เทสลาดำมีใคร
ไม่มีแล้วพี่ผมเองผม
เล่นไม้รอเว้ย
ผมเองพี่
จัดเลยอ่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มึงไม่มีมีดเหรอวะมึงเปลี่ยนมีดไปเล่นไม่ได้วะ
พี่ยืมเลยดิ
โอเค
มันปัดมากเลยนะพี่ถ้าโดนยิงยาง
ไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อนดิ
อย่างโง่
นะมาดีขับนีออนหรอมาดีมาเอารถพี่มาเดี๋ยวพี่เอาให้
โอเคไปสอง
แต่ผมอยู่เขาหรือผี
ผีอ่ะไปเจอเมืองบนก็ได้น้อง
เก่งจัดเลยอ่ะเล่นไม้รอเก่ง
ไปเลยพี่ตา
พี่เจอกันเมืองบนนะ
มึงเพิ่งมาเปลี่ยนเล่นมีดไงบ๊อบไอ้เหี้ยตายฟรีนะมึงอย่าไปเล่นมีดมึงต้องเล่นไม้ก่อนถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
พี่เวทไปอุ้มลายไหนอะพี่
ไอ้เหี้ยตำรวจมันตามกูมามันดีอย่าพึ่งนะ
มึงเปลี่ยนมีดแทงมันไปได้เหรอเสียเวลาชิบหาย
โอเคไหมล่ะพี่เต๋
ไอ้พี่ไม่ได้เอารถไอ้นี่กูต้องเบิกรถให้มึงใหม่
พี่เวทเวทเกมนะพี่ผมพาไปส่งพาตำรวจแม่งเข้ามาพอดี
มึงไปไล่จับมันดิหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
ที่บ้านนะครับ
ไอ้ตาไม่มีนี่หรอ
ย้ำดิ
ไอ้ตาไม่มีนี่
น้ำมันเต็มของกันย้ำดิ
ไม่มีอะไร
จะถึงบ้านพี่รอผมแป๊บ
ไหม
ไปย้ำโรงพยาบาลด้วยนะไปย้ำโรงพยาบาลด้วยนะ
เมื่อกี้ผมไปส่งเวทไงเวทเวทไอเอาศพไปด้วยเมื่อกี้ตำรวจมันตามมา
ศพบนถนนใครมันเอาไปวะยังไวเลย
หมอหมอหมอไปหมอไปไปรอโรงพยาบาลเลย
มันน่าจะห่อได้นะครับลุงที่ถนน
ไม่ได้ห่อไม่ได้ห่อไม่ได้
เห็นเขาบอกว่าปรับวง
มึงมึงไปโรงพยาบาลเลยไปโรงพยาบาลเลย
ใครโดนเขาดีจีอยู่ปะหอชมพูใครโดนไหม
ไม่กระลาดอ่ะเวลามึงไปเบิกกระลาดอ่ะมึงอย่าไปเบิกกระลาดที่มันใกล้กับไอ้นี่ดิเพราะว่าตรงนั้นมันมันอันตรายมึงมึงเสียเวลาหน่อยเว้ยไม่เป็นไรหรอกนั่งรถไปด้วยกันอ่ะ
อยู่ดีจีเยอะแล้วพี่ฮอสีชมพูกับตำรวจสี่ห้าคัน
ใครไม่ได้ทำอะไรมาเต็มตัวบ้านเลยแล้วก็
มาดีมากูอยู่
คน standby standby ไล่ตัวหลุดมาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันมาป่วนมึงเจอพวกมันอ่ะเฮ้ยมึงไอ้บ๊อบกูสั่งให้มึงไปโรงพยาบาลมึงได้ยินกูไหมเนี่ยบ๊อบ
ได้ยินพี่ได้ยินได้ยินผม
มึงไปโรงพยาบาลดิมึงไปไล่จี้ไอ้ตัวนั้นดิ
ผมขอไปรีของเรเบลก่อนที่ชุบก่อน
แล้วใครไปไล่จี้อ่ะไอ้ที่พวกที่มึงตีอ่ะมึงไปรอโรงพยาบาลดิไอ้ที่มึงตีกันอยู่ไม่กี่คนในตรงนั้นน่ะสามคนน่ะสองคนน่ะไปแค่สองคนพอ
ฟังพี่นะมาดีพี่จะเอารถจอดไว้หลังปั๊มนะปั๊มเมืองบนเนี่ย ไอ้ตรงที่มันอ่า หลังปั๊มเลยอะ รถกูจอดไว้ให้
หลังปั๊ม
แต่แป๊บนึงนะพี่ไลน์แมนมาตรง
เอางี้กูจอดไว้
ยังอ่ะ
เออกูจอดไว้ตรงที่เติมน้ำมันเลยเนี่ยอ่ะ
ชิวจัง
เหี้ย
ดีมาดีมีตลออยู่เขาผีด้วย
กูเติมน้ำมันให้มึงแล้วด้วยซ่อมมาแล้วด้วย
โอ้แล้วผมเจอหลวดว่ะ
เจอคันสีขาวนะ
ต้องขึ้น
ได้ตำรวจยี่สิบเอ็ดเอง คนอุ้มกันเยอะนะ
ทำไมอ่ะ ปวดเหรอ
เจอหลวด
โอเค ชัวร์เห็นแล้ว
บ้านไม่มีใครเลยนะบ้านเราอ่ะ
ขับรถได้นะจอด
บ้านไม่มีคนครับเพิ่งบ้านว่างผมเดี๋ยวผมสลัดมันหลุดก่อนเดี๋ยวผมไปเอาก็ได้
นะ
ระวังระวังโดนวินยับยิงนะวินยับมันยิงมั่วจัดเลยนะตอนนี้ มันยิงยันผมเลยเนี่ยเมื่อกี้
เออมึงบอกมันเดี๋ยวมันได้โดนแน่ไอ้เหี้ย
สองรอบแล้ว
บอกมันดิ
ขอโทษ
มันไล่ชนผมด้วยเนี่ยเมื่อกี้
เตยเตยเตยดีๆเตย
มึงบอกมันดิ
มึนอะ
มาดีๆจะขึ้นก็ขึ้นมาดีๆเตย
ไป
อะไรดีติดออน
ยับมันโดนใครอุ้ม
ติดเหรอติดปะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องละ
ซีเอสพี่
มันไม่อะไร
เจ้าของซูป้ามันตายป้ายหัวทอง ไอ้ศพข้างบนอ่ะ